โอ้โห วันนี้เจ้าแคทฮะพามาดูรถขุดกันบ้างครับ สำหรับ Cat Camera สามศูนย์สาม ซี อาร์ ครับ เป็นรุ่นขนาดสามตันครับรุ่นนี้ วันนี้รับบทบาทงัดตอไม้ฮะ เป็นตอมะขาม ขับโดยเซต้าฮะ หรือว่าพิตะ
ตอกตามมันไงก็ง่วง
หกล้อลำซิ่ง
ไงกลัว
เป็นรถ ขุดรุ่นเล็กครับ ถือว่าเหมาะ สำหรับงานวางท่อแล้วก็งาน ก่อสร้างนะครับเหมาะมากครับเล็กๆแบบนี้สามารถ บิด อ่าบิดตัวนี้ได้ด้วยนะทุกคน วันนี้รับบทบาท งัดตอมะขามฮะ <laughs> อ่ะอันดับแรกก็สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านฮะอยู่กับผมครับ ช่องที่เด็ดเมืองไทย Channel วันนี้พามาดูรถขุดกันบ้างครับสำหรับเจ้าแคท รับบทบาทขุดตอครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตอมะขามฮะใหญ่พอสมควร เป็นรถบ้านเราฮะได้ข่าวว่าเขาจะมาซื้อแล้วหรือเปล่าสำหรับคันนี้ครับ พามาดูเครื่องฮะ ระบบการทำงาน เป็นเครื่องสามสูบนะครับ
ต่อครับ
ฮะ ซีออกบ่
ยังไม่เห็นตอเลยเนี่ยเห็น หัวตอมใหญ่แค่ไหนยังไม่รู้เลยนี่
ต่อมะขามฮะ เล็กๆแบบนี้ เดี๋ยวเราไปรุ่นไปด้วยกันครับ ว่าจะเอาขึ้นได้ไหม สำหรับเจ้าแคท สามศูนย์สาม ซี อาร์ ฮะ น้ำหนักปฏิบัติการอยู่ราวๆสามตัน
ไงก็ต้นตอตอม่วงอีกนะบ่ นี่ดอกหูพ่วงตัว
ตัวนี้น่าสามารถขับเอ้ยสับ control ได้ฮะตอนนี้น่าจะเป็น control หน้าหลังครับ หลักๆเลยเจ้าแคทนี่จะสวิงอ่า ซ้ายขวานะอันนี้ <laughs> แล้วแต่บางท่านเนาะบางท่านก็สลัด สวิงหน้าหลังครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นฮะสำหรับเจ้าแคท ไอ้เจ้าตัวเล็กฮะ จะเอาตอมะขามขึ้นได้หรือเปล่า ตอนนี้น่าจะใหญ่พอสมควรครับ ไป เจอรากแล้วฮะสำหรับต้นมะขาม ไอ้เจ้าแคทสามตันนี่จะเอาขึ้นได้ไหมครับ
อ่าหากยากหลายวะ
รากไม่ได้ท่อนเท่าแขนพุ่นเว้ยใหญ่เท่าแขนพุ่น ตัวนี้ก็จะมีพิเศษฮะแท็กเขา
ไม่ได้เอาไอ้ที่ที่แคบมากบ่
แท็กเขานี่จะมียางนะฮะหุ้มตอนนี้ก็ เดินบ่อยครับ ยางเริ่มหลุดไปหมดแล้วสำหรับ <coughs> ตัวนี้ฮะ หรือว่ารถกำลังกระแสนี่ค่อนข้างจะมาแรงนะครับสำหรับรถขุดตัวเล็กนะครับ กระแสนี่มาแรงมากฮะ อ่ะเดี๋ยวให้เวลาเขาแซะดินก่อนนะฮะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ทำการแซะไปเรื่อยๆฮะ ผ่านไปแล้วประมาณยี่สิบนาที สำหรับรถขุดเจ้าแคท สามศูนย์สามครับ เป็น โคนมะขามนะพี่น้อง โคนมะขามนี่รากของเขานี่ ค่อนข้างเหนียว แล้วก็รากเยอะด้วยฮะมีแต่ท่อนใหญ่ๆครับสำหรับ รากของเขาครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นฮะเจ้าแคทขนาดสามตัน จะปฏิบัติการเอาขึ้นได้ไหม งานใหญ่กว่าตัวฮะ สำหรับ ตอมะขาม ทีแรกไม่เห็นนะฮะฝังดินอยู่
ไม่ขยับ
ขุดลงมาได้
เออ
ตอใหญ่มากครับ ระบบดีฮะไม่มีโหลด ตัวเดินนี่ยังเจ๋วอยู่เลยครับ ขับโดยเสียตาฮะหรือว่าพิตะของเรานั่นเองครับ หาทางเดินฮะ <laughs> ออกยากนะครับไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่าฮะนี่ต่อเบลอเลยครับ สำหรับต้นมะขาม เฉพาะขุดเสาปูนนี่ออกก็ น่าจะสุดแมคโครฮะฝั่งลึก ไหวไหม <coughs> ไม่มีกระดิกฮะ จะยอมแพ้ไหม
ฮะ
ยอมแพ้ไหม
เออยอมแพ้ไม่ได้กูใจใหญ่กว่าตับอีกแล้ว
<laughs> คนขับใจใหญ่กว่าตับฮะ
ใหญ่มัน
ดูครับ
นั่งเลยไม่ได้มันต้องช่วย
ขนาดสองร้อยยังนี่ยังอันนี้นะเนี่ย ยังไม่ออกนะครับท่านผู้ชม ไม่มีการยอมแพ้ฮะ ขุดแซะไปเรื่อยๆครับ ต้นมะขามนะครับต้นนี้ ผมมันใหญ่อยู่เด้
มันใหญ่
ใหญ่ด้วยนี่
โต๊ะไปล่างหามันโต๊ะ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 หน้าโต๊ะหลังมันแบบ โต๊ะไปโต๊ะมา โต๊ะทาง มันยกเลยบนบน ต้องค่อยๆแงะดินออกข้างล่าง
เออ สำคัญถ้าออกแล้วจะอุ้มขึ้นยังไงเอา
ยิ่งขึ้นว่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนต่อไปครับ
ใหญ่โคตรเนาะ ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้เลยเนี่ย
ดูฮะต่อ <laughs> เออ เสียออกบอพี่น้อง
อุ้มขึ้นไม่ได้หรอ
โอ้ข้างล่างนี่เป็นลูกรังนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ยังไม่ออกนะครับ แหมสู้จริงๆฮะเจ้าแคทน้อย เรามาดูกันครับว่าจะออกไม่ออกครับจะยอมแพ้หรือว่าจะไม่ยอมฮะ
อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้
นี่ครับ
เสหน้าเสหลังเดี๋ยวมันก็อยู่
ถือว่าออกได้นี่ถือว่าผ่านครับรถคันนี้ <laughs> แคทน้อยฮะ จะออกให้เจ้าบอพิตานี่ ขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้ว
ยุบแล้ว
เดินหน้าไปอีกวะ
ฮะ
เดินหน้ามีอีกก็ได้
กลัวดินมันจะพัง เดี๋ยวมันต้องขุดเราก็แงะยังไม่ได้เรา ดินมันเยอะเกิน
บิกกี้ขยับแล้วบิกกี้
นี่นี่สิไหม พวกพวกทั้งนี่ต้นไหน ทั้งบน
เมื่อกี้ลองโยกดูแล้วครับ มีขยับ มีลุ้นฮะงานนี้ อะไรก็
รถเล็กเราแงะเลยไม่ได้เราต้องค่อยๆขุดไปเรื่อยก่อน
ก็ไม่เกินความสามารถรถขุดไปได้ฮะ ไม่ว่าจะเล็กเป็นรถเล็กหรือว่ารถใหญ่ สามารถเอาออกได้ แล้วแต่เทคนิคคนขับครับ ต้นมะขามฮะต้นนี้ <laughs> น่าจะเป็นต้นมะขามหลายพันปี ไม่ต่ำกว่าห้าสิบ ห้าสิบกว่าปีได้ครับต้นนี้ ว่าจะมากินหมูครับไม่หมูแล้ว ยับไหม แซะดินออกเยอะนะครับข้างล่างเป็นลูกรังนะครับ
เงี้ยตรงไหนได้วะ
อุ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเริ่มไปทีละหน่อยนะฮะขยับแล้วครับ
ขยับแล้วเดี๋ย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 วมันออก
ขยับแล้ว ขยับแล้วขยับแล้ว
ตรงนี้มีดินไหมเอก
มี
มันเอื้อมไม่ถึงไหม
ต้องแซะไปเรื่อยๆฮะ แม่เล็กแต่ใจสู้ครับ ใหญ่ไม่กลัว เฮ้ย ไปแล้ว เยอะ ตีงแล้วพี่น้อง อือ อือ โยกครับโยกฮะ ฮึบ จะขาดแล้วลากลากลากข้างล่างจะขาดแล้วได้ยินเสียงแกร็บแล้ว ได้ยินเสียงแกร็บแล้ว อืม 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 อือ อือ ออกแล้วนี่ ออกตัวนี้ ออกแล้วโอ้ดีใจด้วยครับ แม่พี่น้อง ดูครับ ต้นมะขาม แม่ ตายแล้วจะเอาขึ้นยังไงละบาททีนี่ พี่น้อง <laughs>
เจ้าขึ้นที่ไหนบ้าน
โอ้เรียบร้อยฮะ จะอุ้มขึ้นก็ไม่ได้กิ้งขึ้นได้ไหมเอา
ต้องทำทางเขากิ้งขึ้น
<laughs> โอ้ออกแล้วครับ เออดีใจด้วย
โอ้โหงานใหญ่มาก เอาได้
อุ้มขึ้นไม่ได้ฮะ ต้องใช้เทคนิค
ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ไง
ทำการ อืม
ตอนนี้มันหกอยู่ตั้งหลายกิโลเลย
ทำการเป็นการกิ้งกิ้งขึ้นนะครับค่อยๆขยับขึ้นไปทีละหน่อย ต่อใหญ่กว่ารถฮะ <laughs> อ่ะทำการพลิกขึ้นฮะ แหมทรงพลังจริงๆครับเจ้าแคท พลิกกลับมาเหมือนเดิมได้นี่ เออกระบอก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 
ไม่ยอมขึ้นว่ะ เอาขึ้นได้ไงวะ
อ่ะเดินลงมาเลย
เดี๋ยวมันคงยืนไม่ดีอ่ะ
อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขึ้นไปที่เรียบร้อยครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ